ในคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูเจ้าแมวเหมียว ขึ้นต้นไม้ลงไม่ได้ครับทุกคน เนี่ยเขาขึ้นไปตอนไหนก็ไม่รู้อะได้ยินเสียงเขาร้องเมียวเมียวอยู่ เขาก็ต้องค่อยๆศึกษาด้วยตัวเองอะเนาะวิธีลงเขา นี่โคนต้นอยู่นี่ ทางนี้ทางนี้ ไปติดอยู่ตรงนู้นอะ <laughs> ผมว่าเขาก็ต้องมีวิธีที่จะ ลงได้ด้วยตัวเองนะ นั่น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 เอาค่อยๆเกาะค่อยๆเกาะ เออค่อยๆไต่ลงมาลูกเออเออเออเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ทุกคน เอาค่อยๆลงมาค่อยๆลงมาเออ เมื่อสักครู่เนี่ยเขาไปอยู่บนยอดตรงนู้นนะครับ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหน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  เออทีหลังจะขึ้นไป ขึ้นไปยังไง เอ้ย ไหนอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว อ่ะโอ้ยินดีด้วยลูกเอ้ยลงมาลงมาแล้ว ทีหลังจะขึ้นไปนะ ขึ้นแล้วมันเราไม่รู้หลักเราเพิ่งจะขึ้นครั้งแรกอ่ะ ไอ้ส่วนตัวนู้นอ่ะเขาเคยขึ้นแล้วปลาเผา ตัวนี้เขาเพิ่งจะเริ่มโตเพิ่งจะได้ประมาณสัก2 เดือนได้นะ อ่ะโอเค ขอบคุณ ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เจ้า ไหนอยู่ไหนละ เจ้าแมวเหมียวลงมาจากต้นไม้ <laughs> นะฮะ ขอบคุณทุกคน ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ